ลกและประวัติศาสตร์ธรณีวิทยาของโลกประกอบกันทำให้สิ่งมีชีวิตวิวัฒนาการและแพร่พันธุ์ได้ในประวัติศาสตร์ของโลกความหลากหลายทางชีวภาพผ่านระยะการขยายยาวนานแต่ถูกขัดจังหวะบางครั้งด้วยการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กว่าร้อยละเก้าสิบเก้าของสปีชีส์ทั้งหมดที่เคยอยู่อาศัยบนโลกนั้นสูญพันธุ์ไปแล้ว ประมาณการจำนวนสปีชีส์บนโลกปัจจุบันมีหลากหลายและสปีชีส์ส่วนใหญ่ยังไม่มีผู้อธิบายมนุษย์กว่า เจ็ด หกพันล้านคนอาศัยอยู่บนโลกและอาศัยชีวมณฑลและทรัพยากรธรรมชาติของโลกเพื่อการอยู่รอดมนุษย์พัฒนาสังคมและวัฒนธรรมหลากหลายในทางการเมืองโลกมีรัฐเอกราชกว่าสองร้อยรัฐในบางครั้งทางโหราศาสตร์มักจะเชื่อว่าโลกคือดาวราหูซึ่งจะปรากฏในปัจจุบันนี้มีการก่อกำเนิดและวิวัฒนาการของวัตถุต่างๆในระบบสุริยะร่วมกับดวงอาทิตย์ตามทฤษฎีแล้วเนบิวลาสุริยะแยกส่วนอาณาบริเวณหนึ่งออกจากเมฆโมเลกุลโดยการยุบตัวจากแรงโน้มถ่วงซึ่งเริ่มหมุนและแบนลงเป็นจานรอบดาวฤกษ์จากนั้นดาวเคราะห์ต่างๆเกิดขึ้นจากจานนั้นพร้อมกับดวงอาทิตย์ใน